สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของหลังเกม AFC Champions League นี่เป็นเกมนัดสุดท้ายของรอบ League Stage นะครับหรือว่าถ้าทางฝั่งของฟุตบอลทั่วยุโรปอย่าง UEFA Champions League เนี่ยเขาจะเรียกว่ารอบ League Phase ตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก่อนแข่งเนี่ยอยู่อันดับ 6 ของตารางในโซนฝั่งตะวันออกก็บุกไปเยือนกวางจูทีมจากเกาหลีใต้ที่อยู่อันดับ 4 และก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หรือว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วโดยสถานการณ์ของปราสาทสายฟ้าพวกเขาต้องการอย่างน้อย 1 คะแนนจากการบุกไปเยือนในเกมนี้ซึ่งออสมาลอสกุนซือของทีมก็พยายามเน้นความต่อเนื่องยึด 11 ตัวจริงจากเกมเอาชนะอุนซานแทบจะทั้งหมดเลยนะครับมีเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวคือเอาคิมเมฮยอกแทนที่ของปีเตอร์ซูสที่ไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรองซึ่งก็มีรายงานว่าเขาบาดเจ็บในช่วงก่อนเกมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยก็ลงซ้อมปกตินะครับส่วนเกมรุกเนี่ยนำโดย3ประสานอย่างเกียเม่บิสโซลี่มาตินโบอาเคียและสุพนัทเหมือนตาโดยแผนเนี่ยก็ยังเป็น 3-5-2 นะครับโดยคิมเมยอกเนี่ยถอยไปเล่นเซนเตอร์และก็ดันเคนเนดูเกิลแทนตำแหน่งของปีเตอร์ซูสเพื่อประสานงานกับทางกุรันคาสิตส่วนกวางจูเจ้าถิ่นเนี่ยก็นำทัพมาโดยยาซีอาซานีดาวซันโวของรายการ ACL Elite ณตอนนี้พร้อมกับชินชังมูและก็ฮวังแจฮวานที่เป็นตัวหลักของทีมส่วนที่เหลือเนี่ยเปลี่ยนเกือบยกชุดจากแมตช์ที่เสมอกับซูวอนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยภาพรวมของเกมนี้เนี่ยครึ่งแรกก็เป็นของบุรีรัมย์นะครับการครองบอลอาจจะดูเป็นรองก็จริงแต่ว่าการเก็บบอล2ในจังหวะที่ต้องการเล่นต่อเนื่องแล้วก็สปีดของฟุตบอลเนี่ยกลายเป็นทีมเยือนจากไทยที่ดุดันกว่าชัดเจน2ประตูที่ได้ก็เป็นคำตอบที่ทำให้รู้ว่าทีมงานทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับลูกแรกเนี่ยก็มาจากการดักเก็บบอลจังหวะ2ของโกรันคาสิตที่ถูกวางเอาไว้ให้ทำหน้าที่นี้เป็นจ็อบหลักเลยส่วนเกมรับเนี่ยก็ให้ดูเก้าคอยเก็บกวาดแทนซึ่งตรงนี้ก็ต้องชมทางออสมาลอสนะครับที่วางแผนได้อย่างแยบยลแม้ว่าจะขาดปีเตอร์ซูไปแต่การขึ้นมาของดูเก้าก็เนียนตาคนละแบบและทำให้โกรันมีอิสระในการเคลื่อนที่อ่านทิศทางของบอลมากยิ่งขึ้นคือจะสังเกตได้เลยนะครับว่าทุกครั้งที่บุรีรัมย์เก็บตกบอลได้เนี่ยจะเป็นโกรันคาสิตที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาซึ่งเป็นความสามารถของเขาตั้งแต่เล่นในลีกของสเปนแล้วด้วยแล้วข้อดีของคาสิตก็คือเมื่อเก็บบอลแล้วเนี่ยเขาสามารถแจกจ่ายบอลในจังหวะที่เพื่อนเล่นต่อแล้วได้เปรียบคู่ต่อสู้บอลถูกออกมาที่ดิออนคูสที่ก็เล่นร่วมกับสุพนัทเหมือนตาได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนแบงค์เองก็ตวัดเข้าในตามจังหวะของฟุตบอลเลยนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นลงตัวไปหมดเพราะมาตินโบอาเคียเนี่ยเลือกจะไม่ยิงและก็ข้ามหลอกให้เป็นหน้าที่ของบิโซลี่ที่อยู่ด้านหลังเลือกมุมยิงโดยการแปรเน้นๆเข้าไปส่วนลูก2ก็ยังคงเป็นจังหวะเก็บตกเหมือนกันครับที่ดูก็อยู่ตรงไหนก็เกิดประโยชน์นะครับนี่คือการกลับมาเล่นมิดฟิลด์อีกครั้งหนึ่งในรอบปีเลยนะครับหลังจากที่บุรีรัมย์เนี่ยจับไปเล่นกองหลังในระบบเซนเตอร์3คนแล้วกลายเป็นหัวใจของทีมแต่พอกลับมาเล่นกลางเอาตรงๆนะครับการเชื่อมเกมเนี่ย smooth มากๆเลยเพราะการขึ้นมาของดูเกิลตรงแดน2เนี่ยก็ทำให้พื้นที่แดนหลัง เพื่อนกล้าที่จะจ่ายบอลทางลึกทะลุเข้ากลางมากยิ่งขึ้นเพราะมั่นใจแล้วว่าดูเกิลเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่เล่นบอลง่ายไม่หวือหวาแต่ฉลาดในการอ่านเกมล่วงหน้าแถมยังถอยลงมาสอดซ้อนในจังหวะที่ทีมต้องเล่นเกมรับเต็มตัวหลังจากที่นำห่าง2ประตูส่วนการประสานงานกันของบัวเคียกับทางบิโซลี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับกับจังหวะการบวกลูก2เพราะว่าบิโซลี่เนี่ยจับบอลแรกได้เปรียบกองหลังของกวางจูและพร้อมจะใส่ด้วยตัวเองก็ได้แต่การเลี้ยงลายของทางโบอาเคียดูแล้วมุมมันเปิดกว่าซึ่งบิโซลี่เนี่ยก็ตั้งใจให้มาร์ตินโบอาเคียเป็นคนสังหารลูกนี้ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆโอเคในมุมของบิโซลี่เนี่ยผมพูดไปแล้วนะครับว่าการจะพิสูจน์ตัวเองในเวทีเอเชียเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงตัวเขาเพียงอย่างเดียวแต่องค์ประกอบรอบข้างเขาเนี่ยมันต้องดีด้วยวันนี้มีโบอาเคียมาเป็น partner คนใหม่พร้อมกับการเคลื่อนที่ทำงานหนักอยู่ด้านหลังของสุพนัทเหมือนตาเลยกลายเป็นว่าบิโซลี่มีสมาธิอยู่ในกรอบเขตโทษของตัวเองมากยิ่งขึ้นอาจจะไม่ต้องพะวงกับการเล่นเกมรับมากจนเกินไปและทำให้เขากลับมาดึงความสามารถที่ตัวเองมีนั่นคือการหาพื้นที่ว่างในการทำประตูซึ่งเขาก็อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆส่วนมาร์ตินโบเคียเนี่ยผมขอชื่นชมนะครับในแมตช์นี้เป็นพิเศษแล้วกันว่าช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นนะครับว่าเขาไม่ใช่กองหน้าที่ทำประตูถล่มทลายแต่มันคือสิ่งที่บุรีรัมย์เนี่ยมองเอาไว้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาฟุตบอลยาวของพวกเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกดดันกองหลังของคู่ต่อสู้ได้เลยเพราะมันไม่มีกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่ที่จะดึงตัวประกบหรือคอยขึ้นแย่งมงเพื่อทำให้การสกัดบอลของแนวรับคู่ต่อสู้เกิดความกดดันและมีความผิดพลาดบ้างจนบุรีรัมย์เนี่ยสามารถเก็บตกฟุตบอล2ให้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นซึ่งวันนี้มันชัดเจนแล้วนะครับว่าหน้าที่ของมาร์ตินโบเคียที่มาเติมเต็มให้กับบุรีรัมย์คืออะไร2ประตูในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมว่าแฟนบอลที่เชียร์บอกหวานเจี๊ยบเลยนะครับและมองว่าครึ่งหลังอาจจะได้เพิ่มก็ได้เพราะว่าบุรีรัมย์ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหจังหวะ transition สวนกลับแต่ละทีเนี่ยมีลุ้นยิงประตูแทบทุกครั้งแล้วก็มองอีกว่าเดี๋ยวกวางจูต้องกลับมาเร่งเพราะพวกเขาเองก็ไม่อยากแพ้คาบ้านฉะนั้นเกมมันน่าจะเปิดมากขึ้นพื้นที่หลังบ้านของทางกวางจูน่าจะปล่อยว่างให้ผู้เล่นของบุรีรัมย์เนี่ยไปยืนกลางมุ้งรอโต้กลับแบบสบายๆแต่สุดท้ายเนี่ยแม้ทุกอย่างมันจะเข้าทางอย่างที่ทุกคนคิดเพราะว่ากวางจูปล่อยตัวหลักลงมานะครับทั้งเฮสอีมินกีและก็พักเจียงอินแต่ว่ามันมีมากกว่านั้นครับเพราะว่าเขาแก้เกมเน้นเจาะแผลของปราสาทสายฟ้าที่จริงๆเนี่ยมันก็มีแต่เกมที่แล้วนั่นคือลูคัสคิสปริมครับที่ต้องมาเล่นวิงแบ็กซ้ายต่อเนื่องอีกแมตช์หนึ่งหลังจบเกมกับอุนซานเลยกลายเป็นนัดนี้นอกจากคิสปิมเนี่ยบทบาทในเกมรุกจะน้อยแล้วก็ไม่โดดเด่นเหมือนนัดที่แล้วเนี่ยโดนคู่ต่อสู้ทำการบ้านแล้วก็มองว่านี่คือแผลรูใหญ่ของทางปราสาทสายฟ้าจนเป็นที่มาของการเสียประตูนะครับอย่างลูกตีไข่แตกไล่มา1-2เนี่ยจุดเริ่มต้นก็มาจากพื้นที่ของคิสปิมที่โดนจ่ายทะลุไปหลังลายก่อนที่พักอิฮยอกจะตวัด cut back ย้อนหลังแนวรับของบุรีรัมย์ทุกคนเลยและเป็นโอฮูซุงที่ซัดเต็มข้อเข้าไป ส่วนลูก2เนี่ยเป็นฟรีคิกที่ดูเกิลเนี่ยถ่างไปช่วยคิสปิมแต่สุดท้ายเนี่ยเสียฟาวล์และจังหวะสกัดบอลกันไม่ขาดตรงนี้ครับลูกโมงของสุประชัยใจเด็ดมันดันไปเข้าทางโอฮูซุงคนเดิมได้จับบอล1จังหวะแล้วซัดไปฉลับคิมเมียยอกเปลี่ยนทางเข้าประตูคราวนี้ไอ้ลูก 2-2 เนี่ยเวลามันยังเหลือเยอะบุรีรัมย์ก็อยู่ไม่ได้นะครับออสมาลอสมองเกมออกมาสักพักแล้วแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะยันไม่อยู่เลยกลายเป็นว่าต้องแก้เกมบ้างก็เปลี่ยนเอาศศลักษณ์เนี่ยลงไปแทนสุพนัทและก็ดันคิสปิมเนี่ยไปเล่นด้านบนแทนที่ของแบงค์แทนทำให้เชฟเกมด้านข้างเนี่ยมันกลับมาแน่นขึ้นแต่ก็มีหวาดเสียวอยู่หลายครั้งเหมือนกันที่เกือบจะโดนยิงแซงสุดท้ายจบ 2-2 แบ่งแต้มกันไปนะครับบุรีรัมย์ก็รักษาสถิติไม่แพ้สโมสรจากเกาหลีเป็นปีที่ 7 และก็ได้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์16 ทีมสุดท้ายของรายการนี้แน่นอนรับเงินรางวัลจากรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็เงินค่าเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยสูงมากนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยคือเกือบ44ล้านบาทนี่ยังไม่รวมค่าเดินทางในฐานะทีมเยือนด้วยนะครับ4นัดรวมเกมที่5ในรอบน็อกเอาท์ที่จะได้เพิ่มเติมนะครับอีก 50,000 ดอลลาร์สหรัฐก็ตีประมาณสัก 1,700,000 กว่าๆรวมกันทั้งหมดก็ได้ 8,400,000 บาทรวมตัวเลขทั้งหมดทะลุไปเกิน50ล้านบาทแล้วนะครับก็ต้องมาดูว่าถ้าเกิดเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายจะยังรวยต่อเนื่องไหมเพราะมันก็ยังมีเงินการันตีอีก 400,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 13,400,000 บาทแม้คุณเนวินชิดชอบจะพูดเป็นนะครับบอกว่าไอ้จำนวนเงินเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับโควต้าของเวทีสโมสรเอเชียที่จะเป็นชื่อเสียงของประเทศไทยแต่ผมก็บอกเลยนะครับว่าฟุตบอลอาชีพไม่ใช่โรงทานโรงเจครับถ้ามันไม่ได้ค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อคุณจะลงทุนแล้วก็ทุ่มเทกับมันขนาดนี้ทำไมจนโปรแกรมลีกเนี่ยสับสนโอลหม่านกันหมดแล้วดังนั้นสุดท้ายเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยผมพูดตรงๆนะครับยังไงผมก็เชียร์ตัวแทนสโมสรจากไทยแต่ผมก็ยังไม่ชอบวิธีการแบบนี้อยู่ดีเพราะย้ำอีกครั้งว่าบุรีรัมย์มีร่างกายที่สดกว่าคู่ต่อสู้เพราะเลือกแก้ปัญหาโดยการเลื่อนโปรแกรมฟุตบอลลีกในประเทศซึ่งพอเข้ารอบแบบนี้เนี่ยหลังจากนี้ผมว่ายังไงก็ต้องมีเลื่อนอีกแน่นอนนะครับเพราะบุรีรัมย์เองเขาก็คงจะไปให้สุดเท่าที่เขาอยากจะไปให้ถึงซึ่งความชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาหลังจากนี้แหละครับว่าจะเจอใครแต่ที่แน่งานหนักสุดๆนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาจะเป็นทีมจากเจลีกทั้งหมดเลยที่ผ่านมาถึงรอบนี้นะครับแต่ก็มีเงื่อนไขคือบุรีรัมย์จะเจอกับฟรอนตาเล่ถ้าอุนซานฮุนไดแพ้ให้กับชันตงไทซานและโจทย์นึงก็คือช่างไฮพอร์ตแพ้ให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแต่ถ้าเกิดต้องเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยก็ต้องลุ้นให้อุนซานแพ้ให้กับชานตงและก็ช่างไฮพอร์ตชนะหรือเสมอกับทางมารินอสส่วนหนึ่งทีมก็คือวิสเซอร์โกเบนะครับซึ่งถ้าเกิดจะเจอกับทางโกเบจริงๆเนี่ยก็ต้องไปดูผลคู่ของอุนซานกับทางชานตงโดยผลที่จะทำให้บุรีรัมย์ต้องดวลกับโกเบก็คืออุนซานเสมอหรือว่าชนะชานตงแต่ถ้าเกิดเป็นมุมผมนะครับแนะนำว่าถ้าเจอฟรอนตาเล่ได้จะสวยที่สุดเพราะว่า story เนี่ยมันขายได้อย่างล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมในรอบแบ่งกลุ่มของ ACL Elite และบุรีรัมย์เนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ในการเล่นที่บ้านของตัวเองดังนั้นเจอทีมที่เห็นฟอร์มกันมาแล้วก็น่าจะเกิดประโยชน์มากที่สุดในแง่ของการเตรียมตัวที่สามารถรู้การบ้านของคู่ต่อสู้ได้หลังจบเกมเนี่ยออสมาลอสก็ยอมรับนะครับว่าเกมนี้มันน่าเศร้าที่นำก่อน2เม็ดแต่กลับมาจบด้วยการเสมอแต่การเข้ารอบก็ถือว่าน่ายินดีซึ่งครึ่งแรกเนี่ยทำได้ดีมากแต่ครึ่งหลังกวางจูก็เปิดเกมใส่ทำให้ลูกทีมเจอปัญหายิ่งตัวสำรองที่มีความเร็วยังไม่เพียงพอก็ต้องพยายามวางแผนแล้วก็ยกระดับฝีเท้าในสถานการณ์ฝึกซ้อมให้มันดีขึ้นเพื่อสร้างขนาดทีมให้มีปริมาณผู้เล่นและคุณภาพไปพร้อมๆกันไม่ใช่ตัวหลักเล่นดีแต่ว่าเปลี่ยนสำรองลงไปแล้วเนี่ยมีความห่างกันทั้งเรื่องของอายุประสบการณ์เทคนิคส่วนตัวและอันนี้คือเรื่องใหญ่นั่นคือความเข้าใจในเกมส่วนหนึ่งเรื่องที่ออสมาไม่ได้พูดถึงแต่ผมคิดว่าแฟนบอลเซ็งไม่พอคุณเนวินที่ชอบก็คงเซ็งไม่แตกต่างกันนั่นคือการเล่นเพื่อเซฟผลการแข่งขันมันก็มองได้หลากหลายแง่มุมนะครับว่าต้นเหตุที่มาที่ไปมันเกิดอะไรขึ้นครึ่งแรกเนี่ยดูเรี่ยวแรงดีทุกอย่างในเชิงของความกดดันบุรีรัมย์เนี่ยสามารถสร้างความอันตรายทุกครั้งที่สวนกลับแต่ครึ่งหลังเนี่ยเหมือนหนังคนละม้วนนะครับจะว่าไปมันก็คือสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ทีมเนี่ยต้องพยายามเน้นกระชับพื้นที่คอมแพคในแดนของตัวเองตัดเกมบุกให้น้อยลงแล้วมาเน้นเกมรับเพื่อล่อให้กวางจูเนี่ยดันสูงขึ้นมาแต่ปรากฏว่านอกจากเขาไม่หลงแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ารูปเกมเป็นรองนะครับต้องมาโฟกัสแต่เกมรับจนเกมรุกมันก็ขาดประสิทธิภาพเพราะว่าจากที่เคยต่อเนื่องในช่วง 45 นาทีแรกหลายๆคนก็เริ่มจะหายไปจากเกมกวางจูไล่ต้อนนะครับพวกเขาพยายามย้ำจุดที่บุรีรัมย์น่าต้องเปลี่ยนตั้งแต่โดนจี้บ่อยๆแล้วกับตำแหน่งของคริสปิมที่ต้องยอมรับนะครับว่าการเล่นเกมรุกหรือว่าเกมรับของทางคริสปิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่มันก็เหมือนดาบสองคมด้วยแหละครับเพราะว่าคริสปิมเนี่ยต้องหุบเข้ากลาง ไปช่วยแผงมิดฟิลด์แบบที่ธีราทรบุญมาทันเนี่ยทำไว้ให้แต่กลายเป็นว่าทุกจังหวะของคริสปิมถูกแนวรับของกวางจูจับตามองเป็นพิเศษเลยนะครับได้บอลจะถูกผู้เล่นกวางจูเนี่ยตามเข้าไปกดดันพอหนีเข้ากลางมาเล่นในสไตล์ invert fullback กวางจูก็จะพุ่งเข้าใส่เพื่อหาจังหวะให้เกิดความผิดพลาดที่บุรีรัมย์เนี่ยอาจจะต้องโดนบ้างก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะโดนตีเสมออย่างน่าเสียดายฉะนั้นมาตรฐานของลีกไทยกับลีกชั้นนำในเอเชียที่มีเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นอยู่ในโซนเดียวกับเราเนี่ยมันเป็นประโยชน์สูงสุดแม้ว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราก็เคยเอาชนะทีมจากเจลีกของญี่ปุ่นได้แต่ช่วงเวลาและบริบทมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับกับฟุตบอล ACL ที่มีการปรับรูปแบบของการแข่งขันใหม่ฉะนั้นการถอยไปเล่นเกมรับเนี่ยส่วนหนึ่งผมก็เข้าใจนะครับเพราะบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็ต้องเจอปัญหาเรื่องของสภาพอากาศหนาวมากๆนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับที่บ้านเราเนี่ยอากาศร้อนจัดคราวนี้พอเล่นอากาศเย็นแบบหนาวเหน็บเนี่ยถ้าเราวอร์มดีก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวง่ายแต่ถ้าเกิดว่าวอร์มไม่ถึงเนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่านักบอลก็จะเหนื่อยง่ายตาแข็งขาแข็งไปหมดเลยแล้วก็สุดท้าย เมื่อหาจังหวะในการที่จะแลกโต้กลับไม่ได้ก็ต้องมาเน้นเกมรับก่อนซึ่งใจจริงเนี่ยผมคิดว่าบุรีรัมย์ก็คิดว่าตัวเองเอาอยู่แต่สุดท้ายพอโดนเนี่ยก็แกว่งไปเหมือนกันซึ่งก็เป็นการบ้านที่ออสมาเนี่ยต้องพยายามแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดในรอบน็อกเอาท์16 ทีมทันทีไอ้นำก่อนแล้วผ่อนเกมหรือว่าอาจจะไปนั่งรอชมนกชมไม้ในรอบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าบทลงโทษมันสูงฉะนั้นนำลูกเดียวแล้วโดนตีเสมอเนี่ยผมเข้าใจได้แต่ว่านำ2ประตูกับทีมที่เหนือกว่าทั้งจาก K League หรือว่า J League อันนี้ก็ต้องแบ่งความสำคัญของผู้เล่นด้วยนะครับว่าสถานการณ์แบบไหนควรจะเร่งหรือว่าควรจะรับเพราะถ้าเกิดเลือกจังหวะในการสวนกลับไม่ดีเนี่ยการเสียบอลกลางทางก็จะเป็นที่มาของการเสียประตูซึ่งคิสปิมเนี่ยขึ้นบอลไปหลายต่อหลายครั้งแต่พอโดนตัดได้หลังบ้านไม่มีใครไปยืนปิดพื้นที่ให้ใครที่นั่งดูถ่ายทอดสดเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าดีแล้วที่ไม่โดนลูก3เพราะกวางจูเนี่ยตั้งใจที่จะเอาให้ได้แต่บุรีรัมย์ก็ยังช่วยกันยืนเพื่อเก็บ1แต้มสำคัญกลับมาได้จาก ACL Elite นะครับมาที่ ACL 2 ดีกว่าโดยทีมอย่างแบงคอกจะลงแข่งขันก่อนในวันนี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของซิดนีย์ FC นี่เป็นเกมนัดที่2ของรอบน็อกเอาท์หลังจากที่เกมแรกเนี่ย BU บุกไปเสมอที่ออสเตรเลียมาได้2-2 ฉะนั้นแมตช์นี้เนี่ยทีมแข้งเทพต้องพยายามเอาชนะให้ได้ก่อนเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพราะว่ารายการนี้ไม่ได้มีอเวโกการยิง2ประตูเพื่อกลับมาในเกมที่แล้วผมว่ามันสร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่นทุกคนมากกว่าว่าสามารถสู้ได้และก็เห็นทั้งคนที่ตอบโจทย์วิธีการอยากจะให้เป็นส่วนความพร้อมเนี่ยแข้งเทพเต็มถังเลยนะครับได้ยกเกมไทยลีกในช่วงสัปดาห์ที่แล้วไปเตะในเดือนเมษายนทำให้เกมนี้ใส่เต็มแน่นอนเช่นเดียวกับซิดนีย์ที่ไม่มีโปรแกรม A-League ในอาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันก็เป็นมวยถูกคู่ละครับสภาพอากาศของ BU เกมแรกบินไปรับมือก็สามารถที่จะเล่นได้แต่ว่ากลับมาที่ไทยเนี่ยตอนนี้เรากำลังเข้าสู่หน้าร้อนแบบเต็มตัวในอีกไม่กี่สัปดาห์ผมคิดว่าน่าจะช่วยให้ BU เล่นเกมที่ดุดันมากขึ้นได้เพราะว่าตอนไปเยือนเนี่ยไม่เสียประตูก็ปลอดภัยไว้ก่อนส่วนเกมในบ้านผมว่าโค้ชแบนมีความนิ่งมากพอในการที่จะหาวิธีการโจมตีใส่คู่ต่อสู้แต่สิ่งที่เราต้องมาดูกันก็คือการกลับมาของเพลย์เมคเกอร์อย่างเบรเทพป้อมพันธ์และก็บราเซลเจอาร์ดีนั่นหมายความว่าหัวใจในเกมแผงมิดฟิลด์ที่วางเอาไว้เนี่ยน่าจะสร้างความเข้มข้นในแมตช์นี้อย่างแน่นอนสิบตัวจริงคาดการณ์กันดีกว่านะครับ 4-3-3 ลูกทีมของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานประตูเป็นปฏิวัติคำไหมคู่เซนเตอร์สุพรรณทองสงกับเอเวอร์ตันนะครับซ้ายประตมาอาหารขวาเป็นนิติพงษ์เสลานนท์ส่วนมิดฟิลด์3คนก็มีวีรเทพป้อมพันธ์นะครับเก็บกวาดอยู่หน้าลายกองหลังส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับก็จะประสานงานโดยปกเกล้าอนันต์แล้วก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์สามประสานแดนหน้าขวาเป็นมามูดเอดซ้ายเป็นริจาโดซิฟโควิชแล้วก็ศูนย์หน้าโมเสสอัลกัสเซนี ถามว่า BU เนี่ยจะมีการ rotation หมุนผู้เล่นมากน้อยแค่ไหนถ้าที่ผมดูนะครับบอลของทางโค้ชแบนเนี่ยเขาก็รู้วิธีการจังหวะ timing ในการเคลื่อนที่ผมเลยคิดว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ11ตัวจริงที่ออกมาเนี่ยน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดและก็มีลุ้นในการเข้ารอบด้วยแต่เกมอาจจะยืดเยื้อหน่อยก็ต้องอดทนนะครับส่วนซิดนีย์เองเนี่ยเดินทางมาถึงไทยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากไม่ได้มีโปรแกรมแข่งเอลีกเนี่ยพวกเขาก็ตั้งใจอยากมาปรับตัวกับสภาพอากาศซึ่งที่ไทยเนี่ยนะครับอย่างปทุมธานีเนี่ยก็มีฝนตกมีลมเย็นผสมฉะนั้นอากาศมันดูผิดเพี้ยนไปหมดถ้ามาแล้วหวังผลการแข่งขันก็ควรต้องลงทุนกันหน่อยคราวนี้ผมคิดว่าเกมแรกในการบุกไปเสมอเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย BU โอกาสอยู่ในมือไม่ต้องเล่นตามใจตัวเองด้วยนะครับครอบครองบอลรอจังหวะให้ซิดนีย์เปิดพื้นที่แล้วก็โจมตีถ้าเกม transition ของพวกเขาเนี่ยมีความแน่นอนผมเชื่อว่ามีโอกาสปิดจ็อบใน90นาทีแต่ถ้าเกิดยืดเยื้อลูกประสบการณ์ของทั้งคู่เนี่ยมีพอๆกันเลยเป็นเกมที่น่าดูมากๆนะครับในมุมมองผมก็คิดว่าจะเป็นแมตช์คุณภาพเหมือนกับเกมนัดแรกเลยที่ BU เนี่ยบุกไปเสมอได้ 1 ทุ่มตรง BG Sport ถ่ายทอดสดก็ร่วมเชียร์สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยกันด้วยนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของชุดใหญ่อิชิแล้วก็สตาฟประชุมร่วมกันครับสำหรับแผนในการเตรียมงานเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เราจะเจอกับศรีลังกาแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีเกมอุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถานด้วยช่วงเดือนมีนาคมโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยเหมือนจะขยับเป็น2ทุ่มนะครับเพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยอย่างอัฟกาที่จะมาที่ประเทศไทยแล้วก็ศรีลังกาเนี่ยเป็นช่วงเดือนรอมฎอนนะครับต้องเตะดึกหน่อยเพื่อให้นักบอลเนี่ยมีโอกาสในการปรับเวลาเกี่ยวกับอาหารการกินเพราะมันคือเทศกาลถือศีลอดส่วนแผนในการเตรียมงานของโค้ชมาสะเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็ลงทะเบียนนักเตะไว้50คน25 กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวจะมีการส่งรายชื่อแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศ23คน11มีนาคมแล้วก็จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมคือ17มีนาคมล่าสุดเนี่ยหลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับที่ไปพักผ่อนชาร์จแบตเรียบร้อยเนี่ยก็ตระเวนดูฟอร์มของนักบอลต่อเนื่องก็มีชื่อในใจที่ผมคิดว่าตามฟอร์มครับนักเตะเล่นดีก็ควรต้องเอ่ยถึงแต่อยู่ที่ว่าโค้ชเขาจะมองแบบไหนตัวเก๋ากลุ่ม30บวกสารัชอยู่เย็นชนาธิปสงกระสินธิติพันธ์พ่วงจันทร์เช่นเดียวกับกลุ่ม20 กว่าๆทั้งคนที่เคยติดแล้วหรือว่าคนที่โชว์ฟอร์มดีในลีกณปัจจุบันเช่นสิริโชคกันหนูธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแล้วก็มาโคบอลินีและก็พวกหน้าใหม่ๆนะครับที่ขึ้นมาจากอาเซียนคัพอย่างอนันต์ยอดสังวานกลับไปอยู่กับลำพูนก็ฟอร์มร้อนแรงเบนจามินเดวิสก็ดีกับอุทัยสุพนัทเหมือนตาอันนี้ก็กลายเป็น key man ของทางอิชิไปแล้วก็เชื่อว่าอยู่ในข่ายเนี่ยผมว่าใส่ชื่อลงทะเบียนไว้หมดละครับรวมถึงพวกตัวเจลีกด้วยสุประโชคเอกนิตเจริญศักดิ์อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งได้มาแต่ตอนนี้สถานการณ์มันหัวเลี้ยวหัวต่อหมดเลยนะครับฟุตบอลเจลีกเพราะว่า สัปดาห์แรกเนี่ยไม่มีชื่อของนักเตะไทยลงสนามเลยแม้แต่คนเดียวทั้งตัวจริงและตัวสำรอง อันนี้คือทุกลีกเลยนะครับที่เราส่งไปเล่นที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ JFA คือนอกลีกต่อมาถึง J League 3 J League 2 J League 1 ดังนั้นสิ่งที่ผมเคยตั้งคำถามเนี่ยผมว่าอิชิก็กำลังประเมินด้วยนะครับว่าการปรับตัวของนักบอลกับต้นสังกัดใหม่หรือว่าการทำงานในช่วง pre-season อะไรมีความจำเป็นกับนักบอลมากที่สุดเพื่อประโยชน์สูงสุดของทั้งสองฝ่ายเพราะอนาคตเนี่ยเอาพวกนี้กลับมาใช้งานก็การันตีอยู่แล้วว่ายังไงเขาก็เล่นได้ก็คิดว่าเดี๋ยวคำตอบคงจะได้หลังจากนี้แหละครับ ขยับไปดู U23 กันหน่อยนะครับของทาคาโยกินิชิกายะทัวร์นาเมนต์แรกที่เราจะได้เห็นเขาคุมทีมแบบเต็มๆก็คือศึกโดฮาครับที่ทีมไทยตอบรับเรียบร้อยแล้วนะครับจะไปเตะเดือนมีนาคม3นัดนะครับเป็นประโยชน์มากๆเลยมี5ชาติเข้าร่วมการแข่งขันทั้งกาตาร์เจ้าภาพ UAE อียิปต์โครเอเชียและก็ออสเตรเลียโดยการทำงานในช่วงที่ผ่านมาของกุนซือรายนี้มีโอกาสทดสอบเด็กๆแบบสั้นๆเพียงแค่2แคมป์เท่านั้นนะครับเรียกเด็กมารอบละ50กว่าคนและก็ได้แต่อุ่นเครื่องกับสโมสรในไทยคราวนี้ได้ออกไปเล่นเกมเยือนก็ทดสอบนักเตะและการจัดการทีมแบบเต็มที่แน่นอนแต่ณวันนี้ขอทักหน่อยนะครับว่าทำไมการเตรียมงานเนี่ยมันดูแปลกๆคือมันไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องของคนที่ดูแลอย่างวันนี้เนี่ยก็แทบไม่ได้เห็นสัมภาษณ์ของคุณเลิศศักดิ์หรือว่ามาดามจอยเลยนะครับที่รับภารกิจดูแลตรงนี้อยู่เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยก็มีงานรัดตัวทั้งกับสโมสรของตัวเองแล้วก็งานของการเมืองเลยจะไม่รู้ว่าทิศทางที่แน่ชัดเนี่ยจะเป็นยังไงและผมบอกเลยนะครับว่าชุดนี้เป็นพระเอกเลยนะครับในปีนี้ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทั้งนั้นเลยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกช่วงเดือนกันยายนซีเกมช่วงปลายปีไหนจะมีชิงแชมป์อาเซียนของ U23 ด้วยและมันก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเพราะว่าไอ้ฤดูกาลที่กำลังจะปิดลงเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาเตะในช่วงผ่านครึ่งปีไปคือตั้งแต่กรกฎายาวไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมในปีนู้นเลยพอโปรแกรมมันไม่ออกแบบแน่ชัดเห็นบอกว่าซีเกมอาจจะไม่หยุดลีกให้แต่นักกีฬาที่ดีสุดจะมาไหมแล้วในรายการอื่นด้วยนะครับเพราะว่าบางรายการเนี่ยมันไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าคุณคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เคลียร์โปรแกรมเมืองทองจะปล่อยคณะคำยกไหมที่อยู่ในข่ายของชุดนี้และเป็นตัวหลักแน่เสกสรรราตรีของบุรีรัมย์สิทธาบุญล่าของท่าเรืออันนี้คือชื่อที่ผมนึกออกเบื้องต้นนะครับแล้วมันยังมีเด็กอีกหลายคนที่น่าสนใจตัวจากต่างประเทศอีกล่ะฉะนั้นเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าบททดสอบแรกของโดฮาคัพมันล้มเหลวไม่เป็นท่าในการคัดสรรวัตถุดิบผมบอกตรงๆว่ามีโอกาสจะเป๋ยาวเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเก็บตัวตามฟีฟ่าเดย์เนี่ยเสร็จเดือนมีนาคมจะเจอที่เดือนมิถุนายนฉะนั้นแปลว่าคุณมีเวลาทดสอบเกมนานาชาติอีกเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นก็จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ที่กดดันแล้วทีมงานผู้ช่วยโค้ชวันนี้บทบาทของนิชิกายะเองเนี่ยก็ไม่ใช่กุนซือระดับพระกาฬจริงๆเขาควรจะมีทีมงานเหมือนที่บอลหญิงเติมเต็มให้กับอิเคดะด้วยผู้ช่วยทั้งมือซ้ายมือขวา2คน จะว่าไปบอลชายชุดใหญ่อิชิเองเนี่ยก็เหมือนหัวเดียวกระเทียมรีบนะครับมีแค่ทีมงานสตาฟที่เป็นมดงานคอยทำการบ้านเสิร์ฟโค้ชแต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือคน discussion ช่วยในการถกเถียงตัดสินใจในสถานการณ์หน้างานที่มันคับขันเพราะบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าโค้ชเองเนี่ยทำงานหนักทั้งการซ้อมทั้งวันคุมทีมแข่งเนี่ยอาจจะมีความสับสนคิดเยอะบางทีทางสว่างก็มาจากคำแนะนำของผู้ช่วยด้วยและมันก็เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จนี่คือการบ้านชิ้นใหญ่ของสมาคมที่จะมองข้ามไม่ได้เลยปิดท้ายที่เรื่องของเทกูซังกันหน่อยนะครับ comeback กลับมารับงานคุมทีมจนได้แต่คราวนี้กินสาฟุตบอลอาเซียนแหมน่าติดใจล่ะครับไม่ได้อยู่ไทยก็ไปเวียดนามโดยเปิดตัวกับฮานอย FC ทีมอันดับ 4 ใน V League นะครับก็ตั้งเป้าจะสร้างรากฐานแล้วก็อยากให้ทีมประสบความสำเร็จหลังจากทุ่มเงินไปเยอะพอสมควรคือจริงเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่ามีปรัชญาในการคุมทีมอยู่แล้วแต่แฟนบอลไทยเนี่ยอาจจะไม่เชื่อมั่นนะครับเพราะว่าไปเสียรังวัดกับชลบุรีค่อนข้างเละในช่วงเล็กแรกของ2ฤดูกาลก่อนที่ทำให้ฉลามชลเนี่ยต้องตกชั้นลงไปแต่ว่าการเตรียมงานตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มีการแทรกแซงเนี่ยทางเทกุเองก็วางแผนนะครับว่าจะเอานักเตะญี่ปุ่นเข้าไปเสริมทีมเพื่อลดช่องว่างในการวางคอนเซปต์ทีมแล้วก็การสื่อสารด้วยส่วนนักเตะคนไหนดีเนี่ยจะส่งไปค้าแข้งที่ต่างประเทศให้ได้สื่อเวียดนามก็จับจ้องเลยนะครับว่าคนที่น่าไปเนี่ยคือฝ่ามตวนหายกองหน้าที่ยิงประตูใส่ทีมชาติไทยในอาเซียนคัพนัดชิงเพราะเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าอยากไปค้าแข้งต่างแดนแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมว่าการบ้านใหญ่ของเทกูคือการศึกษาฟุตบอลเวียดนามด้วยนะครับองค์ประกอบ facility เนี่ยมันไม่ค่อยสมบูรณ์มาโน่ยังเพิ่งจวกไปเลยนะครับว่าสนามฟุตบอลยังสนามเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวนั่นหมายความว่าคุณภาพในการแข่งขันในการฝึกซ้อมของแต่ละทีมเนี่ยมันก็มีระยะห่างในเชิงของเม็ดเงินการลงทุนทีมใหญ่เลยเนี่ยก็มีกำลังมากทีมเล็กเลยเนี่ยก็เบี้ยน้อยหอยน้อยปากกัดตีนถีบเหมือนกันเอาเป็นว่าจะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวรู้เลยแต่สุดท้ายประเทศไทยเนี่ยก็เป็นเวทีของการนำเข้าโค้ชที่มีดีกรีอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในบ้านเรามากมายนักแต่ก็เป็นสะพานชั้นดีที่ทำให้เขายังหากินกับหลายประเทศที่มีความทะเยอทะยานในเรื่องของฟุตบอลซึ่งเวียดนามก็เป็นชาติที่เราประมาทไม่ได้อยู่ดีถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะเห่อหรือว่าสับสนเกี่ยวกับเรื่องของการโอนสัญชาตินักเตะที่ค้าแข้งในวีลีกแต่ก็มีคนออกมาเตือนกันหลายฝ่ายนะครับว่าความลงตัวและความสมดุลเนี่ยต้องตอบสังคมฟุตบอลของเวียดนามให้ได้ว่าแนวทางที่แท้จริงคืออะไรจนรองประธานสหพันธ์ก็ออกมาบอกนะครับว่าการโอนนักเตะของเวียดนามจะเกิดขึ้นต่อเนื่องแน่นอนแต่จะโอนคนที่เก่งจริงๆเอามาช่วยเหมือนที่ได้เหงียนซวนซอนเอาเป็นว่าใครจะเก่งไม่เก่งเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่ผมอยากเห็นแนวทางของทีมไทยส่งเยาวชนไปค้าแข้งต่างแดนเยอะๆนั่นแหละครับคือโมเดลที่ยั่งยืนของคำว่าฟุตบอลทีมชาติที่เราจะมีทั้งศักดิ์ศรีและก็ความภูมิใจในวันที่เราเอาชนะหลายชาติในอาเซียนที่เอาโมเดลโอนสัญชาติเข้ามาแบบหมดจดราบคาบทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับ YouTube Facebook และก็ TikTok เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ